สวัสดีครับวันนี้พาทุกท่านมาที่ประกรณ์กิจฟาร์มครับจังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งทางวิสาหกิจชุมชนโคเนื้ออาฟาร์มของพวกเรา ได้ส่งวัวเข้าประกวด เจ้าวิสกี้ ทายาทสุดหล่อของมิสเตอร์ วี แอล Roger Whiskey หนึ่งทับสี่แปด ซึ่งได้ผ่านสนามประกวดที่จังหวัดบุรีรัมย์ที่ผ่านมานะครับแล้ววันนี้ก็ได้มาเข้าคอร์ส ที่จะเตรียมตัวลงสนามแข่งขัน นะครับหลายแห่งที่จะเปิดนะครับแต่ช่วงนี้นะเป็นช่วงของโควิดนะครับหลายสนามก็แจ้งเลื่อน นี่นะครับโฉมหน้าของเจ้าวิสกี้ ที่ได้ซักซ้อมเก็บตัวมาฝึกซ้อมอยู่ที่นี่นะครับที่ประกรณ์กิจฟาร์มจังหวัดศรีสะเกษ มาสังเกตดูการเปลี่ยนแปลง นะครับเนี่ยทั้งเม็ดสีนี่ก็จะแดงจนแสบตานะครับรูปร่างก็จะหนาใหญ่ขึ้น มีความลึกมีความหนา นะครับ วันนี้ ถือว่าเป็นโอกาสดีที่ได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับสาระดีๆเกี่ยวกับการทำวัวประกวด นะครับกับเสี่ยประกรณ์ผู้ที่มีประสบการณ์ในการฝึกซ้อม วัวที่เข้าประกวด แล้วก็คว้าแกรนด์แชมป์หลายรายการนะครับ นี่ครับคือโฉมหน้าของวิสกี้ของพวกเราครับแหมคึกคักใหญ่เลย เห็นเจ้าของมาเยี่ยมก็ดีใจนะครับ กระโดดโลดเต้น เดี๋ยวสักหน่อยเราก็ มาดูนะครับว่าว่าผ่านการฝึกอบรม ไปแล้ว เป็นยังไงบ้างครับอันนี้ครับ ก็จะมีความนิ่งนะครับแล้วก็ มีการบังคับนะครับการจัดเท้านะครับ เรื่องของลำตัวแล้วก็หลายๆอย่างนะครับที่ครูฝึกได้เอาใจใส่ แต่ที่เห็นความแตกต่างเลยคือความอ้วนนะครับหนา เรื่องของมัดกล้ามเนื้อ แล้วก็ที่สำคัญก็คือลำตัวจะยาวนะครับเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูไปด้วยกันครับนี่คือ สายนอกนะพันธุกรรมนอกดังนั้นวัวเนี่ย สำคัญที่สายพันธุกรรมนะครับเนี่ยโดยเฉพาะชีสลึงเนี่ย ได้ได้ฉากได้ระดับที่สวยงามนะครับ ติดโบ๊ทนะครับเป็นตัวผู้ที่ สวยงามนะครับ อีกตัวหนึ่งที่จัดได้ว่าสวยงามจริงๆนะครับเนี่ยลำตัวจะยาวนะครับลำตัวจะยาว แข้งขาใหญ่ กระดูกใหญ่นะครับ สำหรับสาย วี แอล นี่จะลำตัวยาวเกือบทุกตัวนะครับ เนี่ยครับตอนนี้ก็มาจัดสวดทรง ดูความ สง่างามของ เจ้าวิสกี้นะครับนี่เป็นทายาทของ มิสเตอร์ วี แอล Roger Whiskey หนึ่งทับสี่แปด วันนี้มาให้ท่านผู้ชมได้ได้ชมชม พ่อพันธุ์สวยๆของวิสาหกิจชุมชนโคเนื้ออาฟาร์มนะครับ เป็นวิสาหกิจแห่งแรก นะ ที่ ทำเกี่ยวกับโคเลือดร้อยนะครับ เพื่อนๆสมาชิกตัวเล็กก็มา เรียนด้วยนะครับนี่ครับ นี่
หรือว่ายังไงหรือว่าตอนนี้
ก็ถือว่าวัวนี้ อนาคตไกลนะครับ อนาคตไกลครับ ปีนี้ก็จะลงหลายสนามอยู่นะครับ โชว์แมนชิพของเราวันนี้มามาเองนะครับเสียตุ้ย หรือเสียสมศักดิ์นะครับเป็นโชว์แมนชิพประจำฟาร์มอาฟาร์มนะครับ ดูท่ายืน นะแล้วก็จัดนะครับจัดเท้าจัดขา นะครับครูฝึกก็เอาใจใส่นะครับเท้าหน้าตรงนะครับ เท้าหลังก็ตรง ความสง่าตัวนี้คือเม็ดสี ความเด่นคือกระดูก
ผมว่าโอเคขึ้น
หาที่เปรียบยากก็คือลำตัวยาว หนาลึกนะครับดูโคนหางนะครับดูโคนหาง นะครับ แล้วก็ ลำตัวนะครับ นี่เป็นพ่อพันธุ์ชั้นดีนะครับที่อยากจะฝากพี่น้องเกษตรกร นะครับ ได้มาเยี่ยมชมมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ นี่ก็เป็น สาย วี แอล นะครับสาย วี แอล ที่หลายๆท่านหลายๆคน อยากได้นะครับมาเป็นพ่อพันธุ์ วัวนี้เป็นวัวเกรดประกวดนะครับซึ่งเคยได้แชมป์ในรุ่นคราฟนะครับรุ่นเจ็ดเดือน นะครับวันนี้ก็อายุสิบเก้าเดือนแล้วนะครับก็มา ในรุ่นของ intermediate นะครับ intermediate นะครับ ก็ขอบคุณทางประกรณ์กิจ ฟาร์มนะครับประกรณ์กิจฟาร์มเสียประกรณ์ครับก็ทำการ ฝึกซ้อมเอาใจใส่อย่างดีนะครับ ครับก็นำภาพมาฝากท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับ เป็นแฟนคลับ เอฟ ซี ติดตามเจ้าวิสกี้ และติดตามชมผลงานครับสวัสดีครับ